เตรียมตัวนะ ตัวอย่างที่สาม น้องครับเหลือครึ่งชั่วโมงสู้ไหมหนาวไหม หนาว ถึงยลส อ่า ลบกระดาษอีกหนึ่งตัวอย่างครับ อีกหนึ่งตัวอย่าง อ่าพร้อมครับเป็นตัวอย่างที่สามครับจำนวนอีกสองวิธี ตัวอย่างที่สามครับสองวิธี ตัวอย่างที่สามเป็นเลข เป็นเลขสี่หลักบ้างนะเมื่อกี้สองตัวอย่างแรกเนี่ย มันเป็นตัวเลขสามหลัก น้องครับวิธีหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โอ้โห ใช้แม่สองไม่ได้ใช้แม่ได้ครับสามหลักการตรวจสอบ ว่าใช้แม่สามได้ไหม กับใช้แม่เก้าได้ไหม มีหลักการเดียวกัน ให้เอาตัวเลขแต่ตัวมาบวกกัน หนึ่งบวกห้าได้อะไรหกหกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าแล้วเราเอาเก้าไปหารด้วยสามดูว่าลงไหมลงไหม ลง ถ้าลงคือหารด้วยสามลง ถ้าไม่ลงคือหารด้วยสามไม่ลง หลักการนี้ใช้ได้เฉพาะแม่สามกับแม่เก้าเช่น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 ถ้าพี่ต้องการตรวจสอบว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด มันหารด้วยเก้าลงตัวไหม ให้พี่เอาเลขมาบวกกันหนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกสอง สิบแปดเออสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ด สิบแปด สิบแปดหารด้วยเก้าลงไหมลงมันเลยเก้าสอง เก้าสามเห็นไหมลงตัว ใช้ได้เฉพาะแม่สามกับแม่เก้าอ่ะตรงนี้พี่ใช้แม่สาม เพราะแม่เก้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ห้าร้อยเจ็ดยังใช้แม่สามได้ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองยังใช้แม่สามได้ โอเคนะครับพี่ใช้แม่สาม สามหนึ่ง สาม สามหก สิบแปด สามเก้า ยี่สิบเจ็ด ต่อไปพี่ใช้แม่เจอแล้วครับเก่งมากครับเด็กโล พี่บอกแล้วครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเจอบ่อยตอนต้นคาบแม่อะไรครับสิบสาม สิบสามคูณสิบสามได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เห็นไหมซ้ำสองดึงออกมาหนึ่งซ้ำสองดึงออกมาหนึ่ง กลายเป็นสามคูณสิบสามครับเด็กเยาวนะ ลูกศิษย์คุณครูสาสนีกับคุณครูอมรรัตน์อ่าไม่รู้ครูไหน อ่า เก่งจริงๆเลยลูกศิษย์ โอ้โห ลบกระดานก่อนเท่านี้นะ เรามาดูวิธีที่สองครับ วิธีที่สอง คือการตั้งหาร เท่านี้เป็นความรู้ใหม่ของน้องนะ ตะเกียนไอ้สองข้อแรกน้องเจอแต่เลขสามหลักถ้าเป็นเลขสี่หลักก็หลักการเดียวกันเลยแบ่งเลขออกเป็นชุดชุดละสองตัวเริ่มจากขวาไปซ้ายพร้อม หนึ่งสอง พร้อม หนึ่งสอง อะไรยกกำลังสองไม่เกินสิบห้า อะไรยกกำลังสองไม่เกินสิบห้าครับ สามเพราะถ้าสี่ยกกำลังสองมันได้สิบหก สามยกกำลังสองคือสามคูณสามได้อะไรครับเก้า สิบห้าลบด้วยเก้าเหลืออะไรครับเหลือหกดึงยี่สิบเอ็ดลงมา เวลาดึงนั้นต้องดึงเป็นชุด ไม่งั้นเราจะขีดเส้นใต้ทำไม จุดประสงค์ของการขีดเส้นใต้เพื่อให้ดึงเป็นชุด จำไว้เลยนะจุดประสงค์ของการขีดเส้นใต้คือให้ดึงออกมาเป็นชุดและให้เรารู้ด้วยว่าชุดแรกที่เราต้องการคิดกำลังสองนั้นคืออะไร อย่างเช่นข้อที่ผ่านๆมานั้นมันคือเลขหกเลขอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าข้อนี้มันคือเลขสิบห้า นี่คือจุดประสงค์ของการขีดเส้นใต้ น้องๆครับขั้นตอนต่อไปให้น้องๆเนี่ยเอาตัวนี้ไปคูณสอง สามคูณสองได้อะไร หกใช่ไหมคิดเลขต่อท้าย โดยเลขสองตัวนี้ต้องเป็นเลขตัวเดียวกันคูณกันแล้วได้หกร้อยยี่สิบเอ็ดเลขอะไรครับ แอบรู้ครับแอบรู้ครับ โอเคนะครับ เก้าหกห้าสี่ฮะ เลขเก้าครับเก่งมากครับพี่มาก กลายเป็นหกร้อยยี่สิบเอ็ดครับ ลบกันเหลือศูนย์ จบสามข้อครับ ต่อไปนี้จะเป็นการบ้านจำนวนสามข้อครับพี่มาก เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวพี่จะลบกระดาษตรงนี้ไม่ลบ อีกยี่สิบนาทีสู้ไหม สู้โอ้โหน้องน่ารักทุกคนเลย จะหลับแล้วแต่ว่า อย่าเพิ่งหลับครับเดี๋ยวพี่จะร้องเพลง sorry sorry ให้ฟัง นะครับ sorry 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 กันเม็ดกันเม็ดกันเม็ด เห็นไหมคุณสาซุ่มซ้อมครับ ได้แค่นั้นแหละครับดูตั้งสิบรอบแกะได้แค่นี้ครับแค่ท่านี้ แล้วมันก็มีเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอะไร ของมันไม่รู้ เอาไม่ได้พูดสรรพนามแทนมันไม่ได้ครับเดี๋ยวแฟนซูเปอร์จูเนียร์จะปล่อยยังลง เออ ไม่ใช่ อ่าเอาของจริงครับเชิญ มาเต้นโชว์หน่อย อ่า กลับไปเรื่องของเราครับคือเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสเป็นข้อที่สองครับ พร้อมนะ แปดกับสิบห้าวาดรูปประกอบเลยครับเด็กยว ด้านหนึ่งยาวแปดด้านหนึ่งยาวสิบห้า แล้วด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่ล่ะ พี่สมมุติอีกแล้วครับยาวสี่อ่า ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสอง เท่ากับด้านประกอบมุมฉากสองด้านยกกำลังสองแล้วบวกกัน แปดกำลังสองมันได้หกสิบสี่ สิบห้ากำลังสองพี่น้องท่องกันนะเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบห้า สี่กำลังสองจึงเท่ากับสองร้อยแปดสิบเก้า อ่ะ ดีเลยน้องได้ทบทวนเลย แบ่งเลขออกเป็นชุดชุดละสองตัวจริงๆแบบนี้น้องสมควรจำ เพราะมันไม่เกินยี่สิบห้ากำลังสอง แต่ถ้าน้องไม่จำที แบ่งเลขชุดสองตัวเริ่มจากขวาไปซ้าย อะไรยกสองแล้วไม่เกินสองก็คือหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองคือหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งลบกันเหลืออะไรหนึ่งดึงอะไรลงมาแปดสิบเก้าเอาคำตอบที่ได้ไปคูณสองหนึ่งคูณสองได้อะไร สองคิดเลขออกมา โดยเลขสองตัวนี้ต้องเป็นเลขตัวเดียวกันคูณกันแล้วไม่เกินร้อยแปดสิบเก้าเลข ถูกต้องครับ เลขเจ็ดฮะ ลบกันเหลือศูนย์ คำตอบข้อนี้จึงเป็นสิบเจ็ด น้องๆครับข้อสามการบ้าน